สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดี FC โอ๊ดเยาชาแนลครับพี่น้อง วันนี้เราอยู่ไหนครับ
เอาวันนี้คือว่าขี่
ฮะ อ้าวคู่ไปเสร็จแล้ว
วันนี้คือว่าขี่
เขามีครูเด้เจ้าของคือขี้
เอาพ่วงสองเนาะ
ว่าวันนี้เราอยู่ที่ Honda มุกดาหารครับพี่น้องครับ
บ่ได้มารอเด้อพี่น้องอย่า
เนาะ
ว่ามารอเด้โควิดโควิดคือไปรอเสยเขาเจ้าสิว่าเด้ย้านอยู่เด้พี่น้องแต่ว่ารถมันก็ถึง10,000กิโลแล้วมันก็ต้องออกมาเข้าศูนย์เข้ามาเช็กเนาะก็เลยต้องมาพี่น้อง
Honda Service ครับ เอารถมา service โมเมน เอารถมา service ครับพี่น้องครับวันนี้เนาะหนึ่งหมื่นกิโลที่ต้องโดนนั่นแหละ
สามเดือนสามเดือนแล่น10,000กิโลพี่น้อง
โอ้ แจ้งหมดไป
มันก็จ่ายงวดเดือนที่สามไปวัง
เดือนที่สี่เดือนที่สี่
โอ้เดือนที่สี่วันที่สิบ
แล้ววันที่สิบอ่ะ
แสดงว่าขี่ดูด้วยเนี่ยเนาะ
อ่า
จ่ายงวดไป
มักเลาะ
จ่ายงวดไปสี่เดือนถึง10,000กิโลแล้วนะคะโอ้มักรอเติบอยู่เด้อเนาะ
อืม
เอารถออกมาขี่เนาะ
อย่างเช่นมื้อนี้ล่ะ
ธรรมดาแหละไอ้เขียนมันนี่หมายถึงว่าบัดนี้เช็ครถเสร็จแล้วสิไปใส่ต่อยไปนี่
ฮะ
ไม่ได้ไปไหน
บ่ได้ไปไสก็เมื่อแล้วเนาะอื้อ
เฮ้ยจริงเลย เฮ้ยจริงหรือเปล่า ยิกอื้ออื้ออื้อยิกคอยไว้ยัง
ก็กลับบ้าน เป็นบ้าสิไปรอใส่โควิดไปสิบ่ย้านเนาะพี่น้อง
ยิกคอยไว้ไม่ต้องยิกคอยไว้ ยิกคอยไว้ไม่รอหรอกไม่รอหรอกก็พากลับบ้านเลยแต่กว่าจะได้กลับก็
เอาแต่ตอนโทรเอิ้นคือบ่ได้ว่าจั่งซี้
เอาบ่
เอ้า
มาเป็นหมู่มาเป็นหมู่ซื่อๆ
กลับก็รอ อ่า
ก็สิไปอยู่สิไปอั่นยกเลิกรายเดือน
ทีนี้ก็นี่พี่น้องห้าร้อยเก้าสิบเก้าจุดคลิกทุกอย่างเลยนะครับ ผมอยู่ในช่วง
มีค่าใช้จ่าย
อ่าอยู่ในช่วงนี้อยู่
ที่จริงมันจะเท่าไหร่วะ
อู้หรือหลายบาทเลยแหละ แต่ว่ามันอยู่ใน
หนึ่งพันหกร้อยกว่าบาทแต่ว่ารถ
อยู่ในช่วงเช็คระยะครั้งแรกเนาะ
เมียน
รถรถไม่อยู่พี่น้องรถไม่เนาะ
เลยเหลือห้าร้อยเก้าสิบเก้า
โอเคครับผม
ตอนนี้ก็กำลังรอรอเพิ่นเฮ็ดรถอยู่รถก็บ่ได้ล้างพี่น้องก็แต่อยากอายเขาเจ้าคือหยังเขาเจ้ายังถามว่าให้หนูล้างรถให้ด้วยไหมคะ
โอเค
เพิ่นล้างให้อยู่บ่
บอก
เพิ่นล้างให้อยู่นั่นแหล้วแต่ว่าเราต้องท่าโดนติ
อืม
จ้า
เพิ่นว่าเพิ่นมีเพิ่นมีล้างล้างรถให้นำหั้นนะแต่ว่าให้หนูล้างให้ด้วยไหมคะพี่ว่าซั้นก็เลยว่าอ๋อแต่แต่ว่าถ้าล้างน่ะคือจะท่าฮอดห้าโมงแลงก็เลยว่าอ๋อบ่เป็นหยังค่ะ
อืม
โอเคโอเค
ก็เลยบ่ล้าง
อ่าโอเคพี่น้องจะอะไรอ่ะเดี๋ยวถ้าเราเช็ครถเสร็จยังไงไปไหนต่อแล้ว ไปดูกันนะครับ หลังจากที่
อิหยังวะ
รอมาแล้วประมาณหนึ่งชั่วโมงครับ
ชั่วโมงหนึ่งแล้วบ่งาน
เอ้าผู้บ่กินอะไรนี่โอ้เบิร์ดตัวนี้
อ๋อกินบ่ได้เดะ
โอ้ไม่ได้เพื่อนยังมากินเลย
เพิ่นสิเอาใส่น้ำแข็งตัวกินพี่น้อง
ฮะ
เพิ่นสิใส่น้ำแข็งกินเอ้า
สิห่อเมือ
น้ำแข็งคือยังหลายดอกมันเป็นคือบ่
เอาคือวางเสร็จ
โอ้ ก็เจ้าของอั่น บ่ดูดเขาดูดจนเบิดได้อยู่
สองสาวผู้โสภาพี่น้อง
อิหยังจั่งสิว่า
ตั้งฉายาไหมฮะ
เป็นว่าหาเว้า
โสภาแล้วมั้งเจ้าเลย
เอารถอีกจักคันอยู่บ่พาเจ๊เพ็ญไปเบิ่งรถแหน่
อ่ะที่เป็นไปไปดูรถไหมพาไปดูรถ
อืม
ฮะ
เมื่อเจ้าออกรถใหม่ข่อยก็มากัน
อ๋อ
เมื่อขอศูนย์ข่อยก็ยังมาครบรอบ
เหรอ
ว่าทุกว่าทุกตรวจตรวจเช็คทุกสถานะ
โอเค
ถือรางวัลที่หนึ่งกันนะเดี๋ยว
โอ
มือเขานับไปยัง้มาที
ย
เดี๋ยวจักสองล้าน
มือถือก็ออกได้กันแหละ
เดี๋ยวจักสองล้าน
สิถืออยู่บ่ล่ะ
ซื้อมอไซค์คันละล้านอ่ะนะ
สิถืออยู่บ่ล่ะหนู
โอ้ เอาอีกสองล้านดิ <laughs> เซ็กันละล้านคอยอีกสองล้านกันจักรยาน
ให้ข้อยถือลอตเตอรี่ก่อน
เออ
บ่ซื้อจักเที่ยปานสิถูกติ
มอไซค์ผัวอยู่ผัวจมบ่มีมอไซค์ขี่
อ๋อเอาขั้นเก่าไปเซ็น
มันก็เก่าอันเดสมอลเล่เด้
บ่า
สิเอาคือกันล่ะล่ะเอาไว้ขี่ไปบ้านสวน
จอดไว้อยู่หน้าบ้าน
เออจะหาซื้ออยู่เดี๋ยวทำคลิปไปซื้อมอไซค์อยู่สักคัน
สิซื้อเดี๋ยวมีเงินก่อนพี่น้องเก็บเงินก่อน
ได้เลยจนอยู่พี่น้องทุกทุก
สิซื้ออั่นซื้อมอไซค์ขี่ไปบ้านสวน เพราะว่าเวลาฝนตก เวลาฝนตกก็บ่อยากขี่อั่นคันนี้เข้าไป
แม่น
ถ้าเราล้างแล้วเราก็บ่อยากขี่เข้าไปจั่งซี้นะมันจื้นแหมพี่น้องเว้าซื่อซะ
ซุมื้อนี้ก็เที่ยวแตรถเก๋ง
เออมันจืดจืดมันเนาะ
มันจื้น ก็อยากขี่มอไซค์เทิงเทิงอยากขี่มอไซค์แบบว่ามันก็บ่ไกลแหมใกล้ใกล้หนึ่งก็ขี่ไปกินข้าวไปหยังจั่งซี้นะแม่น
น้ำมันรถไงน้ำมันมอไซค์บ่กันนี่เนาะ
อืม
จนมันรถ
หมู่แฮ่งขี่มาซุมื้อมื้อละสามโลสามโลซุมื้อนี้
เอาอีกแก้วอยู่บ่นี่
ฮะ
อีกแก้วอยู่บ่
พอแล้ว ลูกค้าสั่งแจ่วกับหมู
โอ้ยเราบริการส่งลูกค้าถึงบ้านเลยนะครับนี่
สิได้ไปส่งเพิ่นกลับเมืองพู้นล่ะจั่งสิไปส่ง
จ้าโอเคจ้า
เหลือแต่เดียว
แซ่บอีหลีโอวัลตินมื้อนี้
เดี๋ยวแหละพี่น้อง แล้วแล้วนะคะ <laughs> ฮะแล้วแล้วนะคะเสียยาวใจไปแล้วกัน
ขนลงรถเบิดล่ะ
มาหลาย โอ้ยอันเดียวเนี่ย
เฮ้ย
สิซื้อใหม่เด้
เขาบอกว่าไงบ้าง
ซื้อไปซื้อเลยเด้อ
เอ้ยขนลงรถก็ยังว่ามื้อเช้านี่ว่าสิเอารถมาล้างอันนี้ก็ขนลงเบิด
เขาบอก
ทิชชู่ทิชชู่เก็บไว้แต่สูน่ะบ่
นี่เด้ใบอันนี้
อ๋อ นี่ไง
สองหมื่นกิโล
มาหาอีกทีหนึ่งใช่ไหม
อ่า
ไหน
อืมขี่ได้หลาย
ชี้โอเคหนึ่งสองหมื่น
เพิ่นคาดว่าน่าจะเป็นเดือนนั้น
หนึ่งร้อยยี่สิบหกมาหาอีก
ไก่กุมภาเอ้ยมีสิงหานี่นะติ
สิบสองเดือนหนึ่ง ก็คือเดือนมกราเนาะปีหน้าเนาะ
เดือนมกราแหม คาดว่าเดือนมกราถึงสองหมื่นแต่ว่าข้อยคาดว่าบ่ถึงสิ้นปีดอกถึงสองหมื่นกิโล
ตุลานี่แหละติ อีกสามเดือน
อ่า ไปไหนกันต่อสาวๆเราก็จะพาสาวๆไป รับประทานอาหารกันนะครับโอ้ยไม่ใช่อาหารนะ
เจ้าอย่ากินเพราะกินแล้วเข้าห้องน้ำโดนคัก
เอ้าค่อยเอ้าคือจะไปได้สั้น
เข้าโดนคักเว้ย
โอเคครับผม let's go
หาสองชั่วโมงอะ
ไปเลยครับ ไปหาอะไรกินกัน โอ้ได้กินข้าวแล้วพี่น้องได้กินข้าวแล้ว
เบิ่งที่ของหัวกันนั่นล่ะ
ฮะ
แต่ว่ายิ้มกัน
โอ้ยสั่งลูกไม้โลด
กินก็
บ่จะดอกบ่จะดอกมั้งหกติบอยู่ดอก
บ่ โอ้ ร้านนั้นคือว่าที่ของมันไปเฮือน
มาดูกันว่ากับข้าวน่าอร่อยไหม
เพิ่นสิปิดร้านแล้วเด้เพิ่นว่าข้าวกินเด้อ
พี่น้องงดดราม่าเรื่องโควิดนะ เพราะว่าเรานั่งกินที่ร้านเพราะว่า
ไม่มีใคร
ไม่มีใครเลยนะคะ มีแต่เรานะคะ
มีแต่เอาไม่กินเขาจะทำมามันทำอะไรก็จะสั่งกลับบ้านแล้วทานที่นี่ค่ะหมวยท่านนี่แล้วว่าไม่ไปอยู่ทุกคนหรอวะเนาะครับผม
ตอนแรกว่าจะสร้างกลับบ้านพี่น้อง
จ้า
ไม่เป็นไรไม่มีคนเรา
พวกเธอกินอะไรกันอ่ะ
ใช้เว้นประเดี๋ยว
อันนี้ปลาร้าอันนี้กะปิ
ใช่ใช่ร้านที่ ไอ้แพลวมากินไหม
แมน
ใช่ร้านที่แพลวพามากินไหม
กะปิ อันนั้นกะปิเด้อ
เออใส่หน่อยๆเอา
ร้านข้าวปุ้นแซ่บด้วยมุกพี่น้องนะครับ
เรนูนค
พี่น้องน้ำใส่จนห่อนเบิด
ร
งดดราม่าเรื่องโควิดนะครับ
บ่ได้ไปฮอดเรนู
เพราะว่า เพราะว่าผมเห็นขี่รถมากเห็นรถก็เต็มถนนเก่านะพุท <laughs> ไม่ไปอยู่บ้านหรอกไปหันไปหนีก็ผู้ใดก็ได้อ่ะสรุปก็คือป้องกันตัวเองเอานะรักษาตัวเองดูแลตัวเองป้องกันตัวเองเอา
อืมพี่น้อง
อ้าย
เนื้อทอง
ลาบหมูไปหน่อยขอบปุ่น
หอมมากนะคะ
ไอ้ของเจเป็นเออ
ใส่พริกพร้อมเด้
อุ้ยลืมล้างมือ
ล้างมือที่ไหน
ใช้หมักล้างมือ
พร้อมแล้วเหรอวะ
บ่สิแกะอันนี้แหม
สิกินไฟพร้อมบ่อยู่นี่
กินตัว
พวกกูได้อ้าง
อ่าล้างมือข้างหลังตรงไหนตรงไหน
ไปล้างไหนก่อนไป
เจียว
กินห้องเดียวเลย
โอ้ยสองหนังเอาหนังมาโอ้ยน่าอร่อยมากเลยนะครับ ผมน่าอร่อยมากเลยนะครับเปิดเบอร์พี่น้องเช็คเอ่อค่าเช็ครถอยู่ครับรถไปเช็คนะครับแล้วรถไปเข้าศูนย์นะครับผม เช็คระยะมาพี่น้องซัดของกัน เอาพี่น้องเอ้ยผ่านไปแป๊บเดียว ภาษาอีสานวรรณคำวันนี้ขอเสนอคำว่า
แฟนมินดินบ่
แปนมินลิน
ผู้เดียวได้นะนะ
บ่ได้กิน
ขอว่าขอเด้อพี่น้อง แปนมินลินนะครับ
อยากกินบ่คะ
เอาเจ๊ยาเขากินตลอดนะคือยังทำเขา
อืมเผ็ดแซ่บหลาย
หึ เสียบอยู่วะ
อยากอยู่แต่ว่าเอาพริกใส่หลายโพดเผ็ด
บ้า
อยากพริกหัวเนาะ
ข้าวเหนียวหันพี่น้องติ๊บเดียวกับย่างเอ่อเบิดติ๊บเดียวนะครับ
ไม่ว่าติดเดียว
โอ้อุตส่าห์ไปเสียงไว้แล้วยังเห็นอยู่เลย
เก็บไปจะไปกินบ้านนะ
อ่า
กินบ่เบิด
ครับผม
กินบ่อิ่มแบบอดไปกินบ้านต่อแพงนะ
เดี๋ยวพี่น้องวันนี้ก็มาเนาะวันนี้เราก็มาเอารถมาเช็คระยะนะครับ ผมที่ Honda สาขามุกดาหารนะครับพี่น้องแล้วก็นะพอจะเสร็จก็หลายชั่วโมงอยู่ก็แวะมากินข้าวปุ้นวันสองสาวว่าอยากกินข้าวปุ้นวันก็เลยพาแวะมาอยู่ทางกลับพอดีเนาะกินเสร็จแล้วก็จะกลับบ้านนะครับ ผมโอเคครับอ้าวสาวๆเนี่ยบอกจะกลับบ้านไง
แห่แห่
ฮะ
กำลังกลับคืออยู่หมู่ผัวว่า
นั่นเห็นว่าจะ
อ๋อกะกำลังกลับไงกำลังไม่ได้ว่ากลับ
ไม่ พี่น้องเอ้ยหันขึ้นรถแล้วว่าสิเมื่อแล้วหันไปหาเบิ่งเกือบก่อนหัน
ลืมคือพ่อ ลูกบอกว่าให้ซื้อรองเท้าให้นาง
เอาผู้ใดว่าไปหาเบิ่งเกือบก่อนนั่นสองคนนี่
ใส่รองเท้าอยู่ไหนยาว
เด้
ก็ไปหารอง
ฮะ
ที่เดี๋ยวแล้วค่ะ
เหรอ
มาบอกน้องถอดไปหาลูกสาว
เหรอ
แต่ว่ามันบ่มี
มันบ่มีแหม
อ๋อ ก็เลยมาดูรองเท้าตัวเองใช่ไหมตอนนี้
ต้องไปแวะอันตลาด
ผมมีพี่น้องตอนนี้เราอยู่บิ๊กซีนะครับแล้วเราก็จะ
บิ๊กซีมันไม่มีอ่ะ
ตอนนี้ก็เป็นเวลาน่าจะเป็นหกโมงน่าจะหกโมงเออหกโมงละหกโมงละอ่าอยู่บิ๊กซีโมกันเลยนะครับผมก็ไม่ได้กลับแล้วบ่เฮ้ยคำทางนี่รถบอยไฟเลย
ตะเกียงเบิดล่ะ
บอกไปทางคนสมัยก่อนเนาะ
ที่จะเขาก็ออกรถก็สูงไป
บอกไปทางสมัยก่อนเนาะเมื่อได้เฮ้ยคำทาง
โอ้คือรองเท้าผู้ดีเนาะ
ฮะโอ้ยคุณนายผู้มัก <laughs> ขั้นปาก
ไม่คิดหรอกอะไรจ๊ะ
โอ้ยพี่น้อง จนคำพี่น้องเอ้
โมแมนฝ่ามันมืด
ย
ป่ามันมืดหรือเปล่าฝนจะตก
ฮะ จนจนคำพี่น้องเมียคอยปื้
เมื่อดอกอยากอายฟ้า
ย ธรรมดาได้สองหนังนี่ ไปพี่น้องครับผม โอเคครับผมพี่น้อง
กลับบ้านค่ะ
ข้างหลังพี่น้องนะ
เจแล้วได้อย่างวะดิ
อาย อายแสงตะเวน
บอกไปเลยว่าอย่าให้สองหนังนี่ไปใส่น้ำกันเด็ดขาด
บอแมนมาคำแหม
ห้างไม่ปิด
เออใช่
เข้ามากับบ่ายสองมันบอกมาเฮ็ดเช็ครถเข้าศูนย์จนสิแล้วสามโมงสี่โมงเฮาเดี๋ยวมาย่าง
แมน
น่ะ
ชั่วโมงเดียว
ตัวสิมานั่งกินข้าวอีกตัวสิมานั่ง
น่ะ โอเคพี่น้องมื้อนี้ค่ำมืดปืนตายครับผมมืดแล้วอยู่มุกดาหารนะพี่น้องเนาะ
อย่าด่ามาได้อพี่น้องว่าโควิดเป็นใดกับไปรอคือ เรามีธุระเราก็เลยมาทำธุระนะคะทำธุระเสร็จก็มาหาสื่อของแล้วก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ
ไม่ร้อนหรอก จ้า โอเคครับผมพี่น้อง
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องโอ๊ดเยาว์ชาแนลด้วย
นะครับบ่ฝากช่องมาเลย
แล้วก็ช่องน้องพลอยแม่เพนบ่าวนอนนาชาแนลสามช่องไปโหลด
จ้า โอเคครับผมพี่น้องคลิปนี้
น้องไมกี้ชาแนลด้วยนะคะ
จ้า คลิปนี้ลาไปก่อนครับผม เจอกันใหม่ไลฟ์หน้าคลิปหน้า ลาไปก่อน สวัสดีครับบ๊ายบายครับ
จ้า